สบายดีพี่น้องสบายดีทุกหัวสเดียีตอนถักสองหม้อไก่เนาะอันนี้นจิ้มยังก่อนไหมคะจิ้มน้ำยำเ็ดน้ำยำเ็ดนงงยงไนวยังบนนวลบดไปเลยเปนังนี่ฮ้ยนวย ใส่ไล่สัน่อยใส่ไลจัดไว้เออจัดไว้โอ้โหน้่าเยาเห็ดพี่น้องนะ่ฆ่าเก่าเนี่ยมฆ่าเก่านฆ่า่าปัจจุบันเฮ้ยซอนยังงั้นนะให้บนนีมังง่ายมังง่ายไม่ไร มันขล่นด้วยมันหน่หวยงไหวดุดว่าเป็นต้มอีกว่าต้มต้ม้มเ็มขล่นขอล่นแกมาเค็มมาใส่ขอล่นเมือี้ไก่มาหั่แฉก่หอเนียหักมาแต๊ะจอมาเตรียมเนาะ้มังกินได้บ่เอ้ยบ่ มาชิมนมาชมนี่เดี๋ยวโทรมาชิมกันนะเสบอลนัวรอนัวยกเ้ยโอ้ยือเลี้ยงนะืเลียงนะไม่ชาคือมึงด่าด้โอ้ย ฝั่งนั่งนี่จะเป็นไอ้เตรียม้องเตรียมหับแขกทั้งนี้กับทั้งพักพักหม่องล่างพักสิวมีหม่องคนล่างเลยเอ้ยหน่อยอ่พักพักอะไอยัางหัวเปาะพักอะไย่างนันพักงะมันก็เขียวขาแท่นอ่ะมันงามมั้งกหามคนละแล้วก็สั่น

ฝังน pues ีเว <ah ้นเห็นกับเขาเนาะฝ่ายในบ้านทั้เลี้ยงเขากำลองปูมเพชรยังลาวสานะเออทำแล้ว ตอนนี้ฝ่แม่คั่วพี่หนอแม่คัวแม่บ้านนี่เรียกพี่หนอไหมพัดใสร็เนื้วนี่เขาพูนมาแม่ไอเ็กนี่เขาพูน,นำ้ำ มึงกำลังขอยังไงเหมาะยังเนี่ยหม้อแมนต้มอ๋อทางนี้จะเป็นฝ่ายหับแขกนะพี่น้องต้องหับแขกเจ้าภาพเขาทางนี้สบายดีพี่น้องสบายดีทานนกตัวภา ไยนี้เป็นไ่ายหับแขกน่ะหรอฮะ กองบนมีหนึ se ่งสองสามสี se ่ห้าหกเจ็ดกองเจ็ดกองเนาะกองบนมีเจ็ดกอง ไก่กาสีมาเป็นคนรับแขกนากพี่น้องอก,ก็คือญาติก็แมนนะพี่น้องไก่ก็แมนหมูก็แมน,นทาง นังงานลายพี่น้อนังงานแพ็กกระนทางเี้มันนี้ันก่อนเดี่ยวันนันนี่เท่ห์นี่ว้านางงห้องานทำไมน่อห้องนี้สี่หอห้องงานแบบใหญยเย๋าวทีมงานบชันกันนี่ตัเอข้นางอียาดเยวเข้ามาเฮ้ เดวสิแดงห้ดอกมาให้ติ๊กไปหน่อาอะไรกระต่ายยังมีเ่ยเนาะเอามีเนื้อกระต่ายบ้านกระต่ายบ้านกระต่ายบ้านเนี่ยข้าว

เออหนึ ừ, ่งอันี้นะสิแหนนึ่งหนึ่งคือขอนิ้นเนาะแนหนึ่งขอนนี่มันคือหอมน้ตม่ไม่อ้ก็มาใส่น้ำตาลอ๋อใส่น้ำตาลใส่กะิใส่เกลือไม่เออใส่น้ำตาลนี่เควกลมล่ เอข้าวถ้ม en. ีทำพักแตงมักเล่นอันนี้ใส่ยังไงเลยใส่กะนสลัดเออสลัดข้างหน่อมนอ จับใหญ่เนะุ่นเนาะงามเลยเสรมันนาะจับมันใหญ่เมือวุ้นกโดเลยนะมื่อไปอาผ้าคู้มีน้ำนะ อ๋อเลยแม่จะบอกแม่โชว์ให้ไซน์หน่ะอ๋อเห้ยไซน์กระต่ายให้คนถอยมั้ยกระต่ายอันนึงเห็นอ่ะโย่เออเห็นมือก่อน หมดตัวนี้หมดแล้วเออถ่ายแล้วคูดกระต่ายโอเปนมีหนอกเลยกระต่ายกระต่ายบ้านนี่เว้ยกระต่ายป่าอแรกกเห็นปข้าวนะนะเสือแรกกระหข้าวนะแรกเืแรกเแรมันมันต่ามเลย ย่าเฮ็ดยังนังนี่เขาเอือนยังนี่น่เ้ยเลยตัวนี้นี่ขาขาวนี่เฮ็ดย่งเฮ็ดยังนี่นะขาขาวนี่เฮ็ดสามมันลือเฮ็ดสามพันลื้อ

Trust xuất sắc, và dựa trên năm mươi sáng. Trust xuất sắc. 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 Trust าวมาวเดยวป้าเสียวกูเหม่ใชอีกนะมามวมาใสใ่อีกมันพอล้พอมาตรงย่างมารงนี้สิสลามนเนยินก็เป็นสังอ่ะพวกพวกใครพวกไหนคะในกรมศุวัน โอ้ยเขาบวงดอกตูดนั่นเขาถ่ายอ่ะามาจงะเขาเอาสามมายำเห็ดเด็เขาบอกว่าไ่เป็นไรซียัง่เห็นจัีจะบต้อเตกนเลยเห็นเนาะเหนเยแล้วานมตถูกท่ไรยากมันชแล้มแสมันยิบเลยมันแสเอมาบงามหมดให้ได้อะไรงี ทั้งนี้เห็นยังไงฮะของวานกันหนึ่งขาของวานขขากำอนทังนี้นึ่งขากำเด้อทังนี้เดนขากำเด้นขขากำเลยเดิเดด้ากำเดนโอ้ยคนหนึ่งกางๆได้กคนหนึ่งงามเลยคนหนึ่งงามงาจะมาอช้เนี่ยอปกูเห็นเคยเหนจ้โอยมาตเ็บอกปั้นอาจารอาจาย์อะไรคือเคยเห็นถนอม ตัวงานอะอะไอดกมันไอเขายเอ้ยเฮ้ยเ้ยเ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้เฮ้ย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 เฮยเฮ้ย้เ้ยเฮเฮยเ้ยเฮ้ยเฮยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้เฮ้ยเฮ้ยเ้นเฮ้เฮ้ยเเฮ้าเ้อเค้ยเฮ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 ้เฮ้ยเ้ยเฮ้เอายเหายเยเฮ้ยเย่ฮ่ยเฮ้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 เด้ยเฮ้ยเเด้อ ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้พี่น้องขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆไร้สบายดีพี่น้องพอกันคลิปต่อไป